อ่ะบัดนี้มาฟังนิทานก้อมกันละพี่น้องอืมนิทานก้อมโดยสีคันโซ่เจ้าเก่าเจ้าเดิมบ่ได้เว้าบ่ได้จาสู่พี่สู่น้องฟังมาโดนละละอืมมามื้อนี้ก็สิมาเว้าสู่พี่น้องฟังก็เรื่องคล้ายๆเก่านั่นละอืมมื้อนี้สิเสนอเรื่องนกน้อยเน่าอืมพ่อใหญ่สิ่งนี่ละกะโอ้ยเป็นชาวบ้านชาวซองนี่ล่ะถือว่าเป็นพรานดงผู้หนึ่งมันต่อไปเราก็มักหายิงนกยิงหนูห่างบ่วงห่างแห้วต่อนกต่อไก่ต่อกาไปละอืมแต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่โอ้ยเราก็ออกจากบ้านจากเฮียนไปแล้วลงทงลงทาหาซองนกซองหนูน้ำโกนน้ำต้นไม้ไปแต่ละเห็นต้นไม้ได้คือเห็นหมองใดเป็นตามีโกนมีนกมีหนูอยู่แล้วก็ขึ้นเบิ่งละว่านี่โอ้ตอนเด็กมันเป็นไปสุดๆจังสีขึ้นมากละโอ้หามือเอ้ยมันมีหอดขี้เกียจไต่เราว่าซองเบิ่งคักๆแล้วก็อู้บ่คือบ่คือก็ลงกันตัวมานอนหัวมันได้เทิงหันไปเนี่ยลงมาแล้วบาดนี้หาอวยหาไล่สิไปทางไม่ละแล้วก็ไปผู้เดียวเล่านั่นละมันมีหมู่มีพวกดอกเหงามาแล้วก็ผิวปากเล่นไปน้ำทางน้ำหยังไปทั้งนั้นล่ะอ๋อ <coughs> บ่คือเว้ยทงนี่บ่มันสงสัยพ่อใหญ่หาบยิ่งกินเบิดแล้วล่ะเราว่าไปทางทงอื่นดอกเว้ยนะไปทางใดดีเนาะบาดนี้จักสิไปทางใดออกทงก็ขึ้นโคกขึ้นดอนไปแล้วบาดน่ะเขาเล่าไปทั่วที่ทั่วแดนแล้วเล่าถ้าที่คำเนาะแล้วก็ย่างลัดดอนมาแล้วบาดจนผ่านหน้าพ่อใหญ่อ้วมสอดใส่หมดแล้วหน้าทิดหลอดปุ่นคนต้นไม้ต้นนี้มันก็ยังมีนกขาบบินเข้าบินออกเนาะบาดเราก็จอบเบิ่งโอ้มันแม่นมันมีลูกอีหลีบ่เราวะจอบเบิ่งเท่านั้นแหละบาดจอบเบิ่งแล้วก็เห็นนกนกขาบเงียเข้าไปให้ลูกมันโอ้มื้อหน้าแล้วกูสิมาเอาซั่นแล้ววะทางไปแล้วก็ผ่านหน้าพ่อใหญ่หมอผีพ่อใหญ่หมอผีก็ถามห่วยมาแต่ไสอยู่เนี่ยมาแต่เบิ่งนกมีบ่ล่ะเห็นโกนหนึ่งอยู่ก็กุ้งแม่นบ่มันอยู่บ่บินไปบินมาอยู่หั่นล่ะนกผัวเมียมีลูกมันบ่โอ้ยกำลังโปงขนบัวคือหูว่ามันโปงขนบัวแม่มันเอาเงียมาป้อนโอ้ยจนว่าไงโปงขนเบิดล่ะเราก็เว้าไปแล้วป่านเห็นแต่ว่าปีกมันกะบ่ทันห่มก้นแม่มันก็วนอยู่หั่นล่ะคาบเงียตักกะแตนไปให้ลูกมันกินนั่นล่ะเบิดมื้อห้วยมันพอเอาละตัวนี่ท่านนั่นเอามันบินหนีเด้จักน้อยนี่มันบินหนีเบิดบ่ได้จักโตเลยท่านอืมเว้าก็คุยกันไปละว่าไงหมอผีแล้วก็บ่ธรรมดาเด้ก็เป็นผู้นึงล่ะเลี้ยงนกเลี้ยงหยังนี่อืม พ่อใหญ่ซิ่งยืนคุยโดนเติบว่าอ๋อปะเมียดอกบาดนีว่าซั่นเมียเมียตอนตัวทั้งนี้สินอนว่าซั่นไปทันแล้วพ่อใหญ่ซิ่ง ข้ามโคกไวไว พ่อใหญ่หมอผีนี่ก็เบ้ย หูว่าเขาเห็นทั้งนกแล้วก็ มึงเสร็จกูแล้วละว่าอืม ว่าแต่พ่อใหญ่ซิ่งวิตาแล้วก็มึงบาดนี่มึงเสร็จกูแล้วบาดนี่ซั่น ไปนั่นแล้วอืมสิแม่นหยังละบาดนี่ไปหานกลักนกเขาเนาะเขาเห็นไว้ เนี่ยมันบ่แม่นนกไผนอนแล้วแต่ไปสิลักแล้วแต่ไปสิจะเอาเด้ ไปท่านตัวพ่อใหญ่หมอผี เขาป้าได้ใบตองมาแล้วจักสิเพิ่นสิไปหยังแล้วบาดโดนเติบออกมามา มึงบาดนี่ซั่นมึงเห็นไว้แล้วบ่นกซั่น เห็นไว้แล้วกูสิเอาซั่น มาไล่ได้แล้วบาดนี่ ก็ขึ้นต้นไม้เก่งเด้บ่คือพ่อใหญ่ซิ่งนี่ พ่อใหญ่ซิ่งขึ้นบ่เก่งคือเราเด้ พ่อใหญ่หมอผีนี่เสี้ยนกกไม้มันเอาไปไต่ดอมดอมข้าวเดียวไว้หอดปลายปั๊บ แทนที่สิขึ้นกกกุงแล้วก็ขึ้นกกคอกพุ่นแล้วอืมเราหัวดีนะ ขึ้นกกคอกก็ปลายมาใส่กกกุงอืม เราขี่ใส่ใบตองเรื่องของเรื่องกันนะอืมขี่ใส่ใบตองเรามาเทใส่โกดนกอืม ไปลักเอานกพ่อใหญ่ซิ่งมันต่อไป จัดการเรียบร้อยแล้วลักเอานกเรียบร้อยแล้วก็ลง มือไม่มาบาดนี่พ่อใหญ่ซิ่งมาแล้วบาดนี่แบกเตอเลอเตอเลอมาแล้วแบกไม้ไผ่ ตัดไม้ไผ่มาเฮ็ดเกินไกลขึ้นมันต่อไป มาหอนแล้วก็ไกลเลยล่ะ <coughs> โอ้ หามไงว่าซั่นว่ามันมันต่ำๆมันว่าต่ำตัวนี้มันสูงเติบตัวนี้นั่น แต่ละ ไกลเรียบร้อยอืม โอ้เราฉลาดอยู่ดอกว่าเราขึ้นก็ไปบ่ค่อยเก่งมาไหนแล้วก็ หาตัดไม้มาเฮ็ดเกินอยู่ ฮะ ได้ละบาทนี่มองลงว่าซั่นแล้วว่า ต้นไม้กกกุกเนาะมันก็ว่าค่อยสูงมาไหนดอกตะวันบ่มีงา ไกลแล้วแล้วก็ว่ามันเล่าสิขึ้นมาแม่นบาดนี่เอ๊ะ มันต้องขึ้นทางนี้ซั่น เราเอามันมาเฮ็ด กายลงกันนะ พอจะขึ้นบาดนี้อ้าย ตดแตกความบาดนี้วะ จังไดวะว่าซั่นมันก็ขึ้นยากแต่ว่านี่ว่าซั่นวะบ่แม่นนะซั่นน่ะทางนี้ก็ขึ้นบ่ได้วะ ทางนี้ก็เออใครเนี่ยทางนี้มันเนิงทางนั้นมันบ่เนิงโอ้หามึงเอ้ยได้ ขึ้นไม่ละบาดอ้ายโอ้ยบ่มีงา งาจับก็บ่มีบาดนี่วะ มันซ่อนแท้เนาะบาดนี่เมื่อย อู้ เศร้าเมื่อยอยู่สามเทื่อลุกขึ้นบาด เอาจังใดดีเนาะบาดนี้ว่าซั่น เหยียบมึงเลยละวะว่าซั่น ก้องก้อยขึ้นว้าบ่คืออีกว่าซั่นโอ้ นั่งซะแล้วบาดนี้ พ่อใหญ่แค้นหาบลงมาบาดนี้โอ้ มากันนี่มันขึ้นกกไม้จังใดอยู่เดี๋ยวนี้ ซ้อมมึงนี่โดนแล้วฮะมึงเป็นจังใดอยู่เนี่ยกูเห็นมึงขึ้นนี่หลายเที่ยแล้วขึ้นจังจี้แล้วมันขึ้นบ่ได้ว่าซั่นห่วย มันขึ้นบ่ได้จังไดภาษากกงตามนี่เลยมึงก็คือว่าจัง ไกลเกินน่ะมันคือว่าขึ้นนั่นน่ะท่าน เกินนั่นมึงตามไปอย่างมึงคือว่าไกลมึงคือว่าขึ้นทั้งนั้นท่าน เอาที่ขึ้นทั้งนั้นได้จังไดก็ยังว่า ตัดเกินมาไกลลงเลยนี่ ห่วย บางทีเว้าแปลกแต่น้อบาดนี่โอ้โหพ่อนี่ล่ะเว้ยว่าท่าน หามึงเอ้ยท่านตัดไม้มาไกลลง มือไกลๆขึ้นได้คือเก่าหั่นตัว ไกลลงจังไดใจขึ้นจังไดยังว่าเอามาไกลลงว่าท่าน เออ เดี๋ยวแต่มึงสิขึ้นสิลงก็โดด เอามาไกลลงมันก็ไต่ขึ้นได้คือเก่าหั่นตัวท่าน เฮ้ยไปเอามาขึ้นท่าน กูรำคาญสายตานั่นน่ะไกลลงน่ะไกลขึ้นได้คือเก่าหั่นตัวบอกหามึงเอ้ย เอ้าแม่งจะไหวนี่ ไกลมันลงได้ยังบ่ท่าน เอาลองเบิ่งก็ได้ไปขึ้นทางคุณก็ได้อยู่ท่าน เอ๊ะ ไปก็ลืมขึ้นพ่อแต่ละเนาะท่าน แม่นความเจ้าอีหลีบ่ท่าน ขึ้นได้เยอะบ่วะท่านเอามาไกลลงอะท่าน โอ้ยกูก็พอแล้ว <laughs> บักเชียง คิดว่าเอาจังไดคือมาไกลลงเฮ้ยญาติย่ามลงมันลงยากเนาะ เอามาไกลลงอะตัว ก็ลืมคิดพ่อว่ามันไต่ขึ้นได้นะลองเบิ่งลองเบิ่งท่าน มาแล้วแล้วก็ จัดแจง เย็บกระเจียวดีๆตัว นี่ห้าวก็ยืนเบิ่งอยู่หั่นล่ะโอ้ โหก็พ่อพี่บ้าล่ะเด้อมื้อนี้ท่าน ตัดไม้มาไกลลงท่านเอ้า เป็นจังไดบาดนี่ท่าน เอ๊ะ ไกลขึ้นได้อีหลีแต่ละบาดนี่ว่าท่าน บ้า แนมหน้าแนมหลังแล้วบาดนี่ อ่ะได้อยู่รักว่าท่าน เอามาใกล้ขึ้นก็ใกล้ลงก็ใกล้ขึ้นได้คือเก่าล่ะเนาะท่านเออหามึงจะมามึงปึกเนาะ เพราะงั้นสิ่งกับใกล้แล้วก็ขึ้นแล้วคือเขาว่า ขึ้นง่ายอีหลีแต่ละหามันนี่ โอ้ยสิว่าตกมาละวันนี้คือเปลี่ยนเอียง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 ยังขี้เนาะว่าตกตายรถบักปอบมึงเอ้ยมึงซัวเนาะแต่พญาหาบว่า ฟังว่าแท้ว่าซั่น พญาหาบไปเวียดบาทนี่ อืม พญาสิ่งก็ขึ้นทันตัว นกอยู่ทางแหนนี่ คุ้มค่าบ่เนาะถ้าตกลงนี่ว่าซั่น ขึ้นไปแล้วก็เอ๊ะ มันคือเหม็นแท้ว่าว่าซั่น จกเบิ่งในหูโกนนกแล้วมันโดดเบิ่งว้ายนกผีปอบห่ามันยังไม่เหม็นแท้มันตายตัวทีว่าซั่น แท้มันเข้าขี้ใส่ โอ้ย บ่มาสว่างมือนึงก็ตายกันเน่าเนาะหามึงเอ้ยท่าน บ่ไหว เหม็นปานขี้ท่านลงมาอู้ขาดทุน เมียเท่าแล้วอืมจะอีจังไดล่ะเอ้า หามึงเอ้ยลืมเกินเอาเมียมานำบ่ดอกว่าท่าน ย่างไปไวๆมาเอาเกินมานี่โอ้ย โอ้ มันหนักแค่ละบาทเนี่ยท่านเอ๊ะว้า เอาวะล่ะนี่ท่านโอ้เอาหีแม่มันดักไว้ท่าน เมียดักอู้ ขาดทุน นกน้อยเน่า อู้ ฮ้อนฮ้อน จบ